นิยายเรื่อง ราคีบ่วงรัก ตอนที่ 6 หลังจากวางสายจากมารดา เธอได้โทรหาจ้อย และได้รับคำขอโทษขอโพย เพราะรถที่มาดันยางรั่วต้องรออีกสักพัก จึงบอกว่าไม่เป็นอะไร เดี๋ยวจะนั่งรออยู่ร้านกาแฟ แต่ก่อนที่จะเดินไปหาร้านนั่งพักเพื่อรอคนมารับ กลับได้ยินเสียงร้องครางหงิงๆของหมาจรจัดตัวหนึ่งทำให้ปวริศาก้าวเข้าไปดู อุทานด้วยความสงสาร เมื่อเห็นสภาพมันเกินกว่าที่จะรับไหว เหมือนจะโดนรถชน แล้วมันพยายามฝืนลากร่างตัวเองมาหลบในซอกตึกนี้ มันทำให้เธอนึกถึงหมาตัวแรกที่เคยเลี้ยง จำได้ว่ามันถูกรถชน และบิดาของอาชวินท่านใจดีช่วยเหลือและพาไปรักษา หลังจากที่มันหายจึงเอาเข้ามาเลี้ยงที่บ้าน กลายเป็นเพื่อนรักของเธอ กระทั่งมันแก่ตายไปในที่สุด น้ำตาไหลเป็นอาทิตย์ได้กระมังตอนนั้น รอก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปหาหมอ แต่เธอไม่รู้ว่าที่นี่มีคลินิกรักษาสัตว์หรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ สรวิทย์เห็นร่างเล็กๆยืนก้มๆเงยๆอยู่นานสองนาน จำได้ว่าเป็นหญิงสาวที่เขาเคยคุยด้วยเมื่อครู่ แต่เธอดันเล่นตัว แต่เหมือนอะไรอะไรจะเป็นใจทำให้เจอกันอีกรอบ และเจ้าตัวดูท่าจะต้องการความช่วยเหลือ คุณ ปวริศาเม้มปาก แต่ก็ตัดสินใจขอความช่วยเหลือ แถวนี้พอจะมีคลินิกรักษาสัตว์บ้างไหมคะ ฉันจะพาเจ้าตัวนี้ไปหาหมอ มันน่าจะถูกรถชนมา สรวิทย์มองไอหมาตัวสีน้ำตาล ท่าทางใกล้หมดแรงเต็มทน มันตัวเดียวกับที่เขาขับผ่านมาตอนแรก แล้วไอ้พวกนั้นชี้ให้เขาดู แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร มันก็แค่หมา เพื่อนผมเป็นสัตวแพทย์ เปิดคลินิกอยู่แถวนี้พอดี จริงเหรอคะ งั้นฉันรบกวนคุณได้ไหม ขอร้องล่ะค่ะ แบบนี้มันก็ต้องมีผลตอบแทนกันบ้าง สรวิทย์แจกยิ้มอ่อนโยน แล้วพยักหน้ารับ ก่อนจะสั่งลูกน้องให้มันอุ้มหมาตัวนี้ขึ้นรถไป โชคดีที่เอากระบะมาเลยไม่ต้องยุ่งยากเท่าไหร่นัก อุ้มมันดีๆ เจ้านายสั่งเหมือนกลัวหมาเจ็บ แต่จริงๆ จะเอาใจผู้หญิงข้างๆต่างหาก เดี๋ยวคุณจะไปไหน ปวริศาชะงัก เมื่อโดนชายแปลกหน้าที่ยอมสละเวลาช่วยเหลือจับแขนเอาไว้ ฉันจะนั่งข้างหลังค่ะ ข้างหลังที่เธอว่าก็คือกระบะหลัง กำลังตั้งท่าเตรียมขึ้นปีนขึ้นไป ทั้งที่สัมภาระเต็มไปหมด สรวิทย์มองเจ้าของร่างบางแล้วใส่หน้ายิ้มยิ้ม ขึ้นไปนั่งด้านหน้าเถอะครับ เดี๋ยวให้ไอ้พวกนี้นั่งหลังกระบะคอยดูแลไอ้ตัวนี้เอง คลินิกรักษาสัตว์ที่ชายหนุ่มว่าอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เธอเจอหมาตัวนี้สักเท่าไหร่ แล้วเพื่อนของเขาก็เป็นสัตวแพทย์จริงๆ ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยซ้ำ ปวริศาคลายความกังวลใจลงไปบ้าง เมื่ออาการของมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดต้องตัดขา แต่ก็ต้องผ่าตัดอยู่ดี โอกาสรอดมีอยู่สูง ตั้งใจว่าหากมันผ่าตัดเสร็จจะขออาชวินรับเลี้ยงไว้ที่ฟาร์ม ไม่รู้ว่าเขาจะให้กันหรือเปล่า ค่ารักษาเท่าไหร่คะ ทวงขึ้นหลังจากที่ออกมาจากคลินิกได้สักพักแล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง สรวิทย์ปฏิเสธเสียงนุ่ม ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกค่ะ ปอรบกวนคุณสอนนะคะ อีกอย่างหมาตัวนี้ก็เป็นของปอ ถึงจะยังรักษาไม่เสร็จ แต่มันก็ต้องมีค่ามัดจำอยู่ดี ร่างสูงเลิกคิ้วขึ้นเมื่อได้ยินแบบนั้น ถ้าจำไม่ผิด มันคือหมาจรจัด หมาที่ไม่มีเจ้าของ แล้วทำไมเธอถึงบอกว่าเป็นหมาของเธอกัน จะเอาไปเลี้ยงจริงๆหรือยังไง ไม่เห็นประโยชน์ที่จะต้องรับเลี้ยง ในเมื่อมันไม่ได้ให้คุณค่าอะไรสักนิด แถมยังต้องเสียเวลา เสียเงินรักษามันอีก คุณปอจะรับเลี้ยงเหรอครับ ตั้งใจไว้เป็นแบบนั้นค่ะ ถ้าผ่าตัดเสร็จให้ทิ้งไว้ข้างถนนก็คงไม่ต่างจากเอาเขาไปตายทั้งเป็น ยังไงก็ต้องพักฟื้น ก็ให้พักฟื้นกับเพื่อนผมไปเลยก็ได้ครับ พอหายแล้วก็พากลับไปที่เดิม แบบนั้นอาจจะโดนรถชนอีกก็ได้นะคะ ขนาดคนที่ช่วยเหลือยังซักถามกับเธอแบบนี้ แล้วอาชวินเล่าเขาจะยอมง่ายๆหรือเปล่า มันโชคดีนะที่เจอคุณ สงสารนะคะ แต่ก็ใช่ว่าปอจะสามารถรับเลี้ยงหมาจรจัดได้ทุกตัว เป็นเพราะได้ยินเสียงร้องเลยเดินไปดูแล้วเจอเข้าต่างหาก ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณสอนมากนะคะ ไม่ได้ละแย่แน่ๆ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นอาหารสักมื้อได้ไหมครับ ผมชักจะหิวแล้วล่ะ ปวริศาดูนาฬิกาแล้วยังพอมีเวลาเหลือ อีกอย่างสรวิทย์ออกตัวช่วย แบบนี้ไม่ใช่เรื่องของเขาเลยด้วยซ้ำ หากปฏิเสธก็คงจะน่าเกลียดจนเกินไป ตกลงค่ะ จ้อยถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นเมียของนายเดินออกมาจากร้านอาหารร้านหนึ่งที่โทรนัดไว้ ที่น่าตกใจก็คือ คนที่เดินข้างๆปวริศามันคือสรวิทย์ กูตาย นายรู้กูตายแน่ๆ รีบดับเครื่องแล้วลงจากรถทันที ริมฝีปากบางคลี่ยิ้ม พร้อมกับกล่าวขอบคุณสรวิทย์อีกครั้งสำหรับการช่วยเหลือสัตว์สี่ขา ไหนจะอาหารมื้อนี้ที่เขายังยืนยันว่าจะเลี้ยงให้ได้ จนเธออายที่จะปฏิเสธ คุณปอครับ จ้อยมองอาริของนายตัวเองด้วยสายตาไม่ไว้ใจเท่าไหร่ สรวิทย์หันมาเจอถึงกับหรี่ตามอง แล้วหันหน้ามองปวริศาอีกที ได้แต่ครุ่นคิด แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป กลับก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ เธอกล่าวลาสรวิทย์โค้งศีรษะให้เล็กน้อย ขอบคุณนะคะคำขอบคุณนี้ยังเผื่อแผ่ไปยังลูกน้องของชายหนุ่ม เพราะเกือบจะโดนเจ้าหมาตัวนั้นกัดเอาตอนที่อุ้มมันขึ้นรถ มันคงเจ็บและระแวงตามสัญชาตญาณ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ สรวิทย์มองร่างเล็กๆที่ถูกผู้ชายอีกคนเดินบัง คล้ายพยายามกันสายตามอง ริมฝีปากหนาเหยียดยิ้มพึงพอใจไม่น้อย ไม่คิดว่าโลกจะกลมขนาดนี้ นาย เสียดายชิบหาย ดันเป็นเมียไอ้อาจ เขารู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ ถูกใจปวริศาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ท่าทาง รวมไปถึงจริตของเธอ มันไม่ได้ปรุงแต่ง แต่มันคือตัวตนของเธอจริงๆ คนอย่างเขาผ่านผู้หญิงมานักต่อนัก พื้นฐานพวกนี้เขาพอจะมองออก อาจจะเป็นน้องสาวหรือญาติก็ได้ครับนาย มึงไม่เห็นไอ้จ้อยมันมองหรือไง เดินกันไม่ให้กูมองขนาดนั้น ปลายนิ้วลูบคางใช้ความคิดไปต่างๆนานา แต่ไม่เป็นไรหรอก เขามีเบอร์โทรศัพท์ของเธอ ปวริศาไม่ได้ให้ไว้ แต่มันอยู่ในบันทึกของทางคลินิก รักษาสัตว์ต่างหาก จ้อยคันปาก อยากรู้อยากถามเมียนายเหลือเกิน ว่าไปรู้จักกับไอ้พวกนั้นได้ยังไง ถ้าอาชวินรู้เข้า ไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จ้อย ครับ คุณสอนกับพี่อาจเขาเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรกันคะ อยากรู้ก็ต้องถามคนใกล้ชิดอย่างเขานี่ล่ะ ครั้นจะให้ถามเจ้าตัว เดี๋ยวจะโดนกลับมาชุดใหญ่ อีกอย่างเธอออกมาตลาดนานแล้วด้วย เพิ่งเห็นว่ามีเบอร์ที่ไม่ได้รับสาย นั่นก็คืออาชวิน อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยครับ แค่บอกว่าคนรู้จัก นายก็โมโหแล้ว เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเหรอคะ ไม่ใช่ครับ เป็นคู่แข่งทางธุรกิจมากกว่า ทางนั้นเขาคอยจ้องแต่จะเล่นงานนาย ไม่รู้อะไรนักหนา คนทำมาหากินเหมือนกันแท้ๆ ก็นายพี่จ้อยปากเสียซะขนาดนั้น ปวริศาว่ายิ้มยิ้ม งั้นก็แสดงว่าเรื่องวันนี้ห้ามให้พี่อาจรู้ใช่ไหมคะ มันควรจะเป็นแบบนั้นครับ แต่ทางที่ดี คุณปออย่ามาเจอกับนายสรวิทย์อีกเลย นายนั่นไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดหรอกครับ มันเสือผู้หญิงตัวพ่อ คนที่บ้านก็ไม่ต่างอะไรจากสรวิทย์กะมัง นี่หรือเปล่าที่ไม่ถูกกันเพราะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่เอาเถอะ เธอก็พยายามจะเลี่ยงก็แล้วกัน และมันคงไม่เผลอหลุดปาก พูดถึงสรวิทย์ให้อาชวินได้ยินอีก เหมือนว่าพรุ่งนี้อาชวินต้องออกเดินทางไปที่อื่นและดูเหมือนต้องค้างคืนด้วยกระมังแต่เจ้าตัวยังไม่บอกให้เธอรู้แต่เธอกลับดันรู้มาจากวิการดาถึงได้มานั่งจัดกระเป๋าให้คนอารมณ์ร้ายอยู่นี่ไงนับตั้งแต่วันนั้นที่อาชวินได้ทำหน้าที่สามีเต็มตัวตกค่ำทีไรจากเสือดุกลายเป็นเสือถอดเขี้ยวเล็บมีคำหวานเปล่งออกมาจนเธอแทบไม่เชื่อหูน่าโมโหที่สุดก็คือโดนเล้าลมเข้าหน่อยเธอกลับอ่อนระทวยในวงแขนกว้างอย่างง่ายดายไม่อยู่ก็ดีเธอจะได้รับเต็มอิ่มกับคนอื่นเขาบ้างทำอะไรทำไมไม่ลงไปกินข้าวน้ำเสียงหงุดหงิดดังขึ้นหลังจากประตูถูกกระชากออกปวริสาไม่ได้หันหน้าไปมองแต่กำลังตั้งใจพับเสื้อเชิ้ตให้สามีอยู่พับไม่ดีเดี๋ยวยับใส่ออกมาอายเขาแย่จัดเสื้อผ้าให้อยู่ค่ะถ้าพี่อาจหิวก็กินไปก่อนเลยปอขอทำงานตรงนี้ให้เสร็จก่อนอาชวินยืนกอดอกพิงขอบประตูมองคนตัวเล็กที่หันมาตอบพร้อมสีหน้ายิ้มยิ้มคล้ายกับมีความสุขเมื่อรู้ว่าผัวตัวเองจะออกจากบ้านไปที่อื่นเดินไปแย่งเสื้อผ้าออกจากมือแล้วโยนใส่กระเป๋าฉุดมือเล็กให้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจกว่าปอจะพับได้นะทำไมโยนไปแบบนั้นมองเสื้อตัวนั้นด้วยตาปลอยลงไปกินข้าวเน้นชัดทุกคำไม่ว่าเปล่าจากที่กำมือไว้กลับเปลี่ยนเป็นลากคอเสื้อจนเสียงเล็กๆโวยวายไม่หยุดกระทั่งถึงโต๊ะกินข้าวชายหนุ่มถึงยอมปล่อยเอาไปอุ่นใหม่เย็นชืดแบบนี้ใครมันจะไปกินได้ที่ลากปอมาเพราะจะใช้ใช่ไหมเนี่ยออกอาการฮึดฮัดแต่ก็ยอมยกไปอุ่นใหม่ให้เข้าใจแหละว่าทำงานมาเหนื่อยๆก็อยากกินกับข้าวร้อนๆเร็วๆอย่าให้โมโห ปากเรียวบางบ่นขมุบขมิบพลางเหลือบมองคนออกคำสั่งกำลังนอนเหยียดยาวคว้ารีโมทเปิดดูโทรทัศน์เหมือนทุกวันแอบคิดอยู่ว่าตอนที่เธอไม่อยู่ที่นี่อาชวินใช้ชีวิตอย่างไรกินข้าวที่ไหนกลับบ้านกี่โมงรอยยิ้มแต่งแต้มใบหน้าหวานเมื่อมองชายหนุ่มไปเรื่อยๆสลับกับอาหารในหม้อที่เริ่มเดือดแล้วถ้าตัดเรื่องอารมณ์ร้อนออกไปนับว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่ในบางครั้งอาชวินก็มีมุมน่ารักเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะแสดงออกมาบางเวลาก็เท่านั้นเช่นตอนกลางคืนที่อยู่กับเธอแค่สองคนลืมบอกเอาแกงในตู้มาอุ่นให้ด้วยซื้อติดมือมาเมื่อเย็นเสียงเข้มตะโกนดังทั้งที่ตายังมองจอโทรทัศน์ไม่รู้ว่าเขาออกไปตั้งแต่ตอนไหนเมื่อเย็นก็เห็นอยู่ที่คอกม้านี่นาปวริสาเปิดตู้มองหาแกงที่คิดว่าเป็นของอาชวินเห็นอยู่ถุงหนึ่งที่อยู่ในถุงหิ้วอีกทีจึงคว้าออกมาดู จับแล้วเย็นเฉียบเหมือนแช่ไว้หลายชั่วโมงแล้ว ต้มข่าไก่ก็อยากเข้าข้างตัวเองเหมือนกัน เธอบ่นไปเมื่อเช้าว่าอยากกิน แต่โดนอาชวินตำหนิว่าเรื่องมาก แล้วทำไมตอนนี้ถึงมีอยู่ในตู้ล่ะ กับข้าว4อย่างวางบนโต๊ะ พร้อมสำหรับอาหารมื้อค่ำ อาชวินลุกขึ้นนั่งโดยที่ไม่ต้องเรียก พร้อมกับตักข้าวเข้าปาก ไม่รอกันด้วยซ้ำ งานของชายหนุ่มใช้แรงทั้งวัน ไม่แปลกที่จะกินจุแบบนี้ แรกๆ เธอไม่ชินเท่าไหร่ เพราะคนตัวโตบอกว่ากับข้าว2อย่างมันจะไปพออะไร เติมข้าวแต่ละทีก็3รอบเห็นจะได้ จำได้ว่าอาชวินหัวเสียบ้านแทบแตก เพราะตอนนั้นเธอหุงข้าวไม่พอ แต่เดี๋ยวนี้เซียนแล้ว กลายเป็นต้องรับผิดชอบหน้าที่นี้ไปโดยปริยาย แอบโทรถามคุณย่าอยู่บ่อยเหมือนกัน ว่าของโปรดของคนอารมณ์ดุร้ายมีอะไรบ้าง จดเพิ่มเติมตลอด ได้ออกไปซื้อไปจ่ายตลาดเองเพื่อทำของโปรดให้คนตรงหน้า รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยู่บ้าน 2-3 วัน ค่ะ รู้จักพี่วิ อย่าได้ออกไปเพ่นพ่านข้างนอก ห้ามออกจากฟาร์ม ถ้าฉันไม่ได้ไปด้วย คำสั่งนี้ทำเอาหญิงสาวหน้ามุ่ย เธออยากจะออกไปซื้ออะไรบ้าง ทำไมต้องสั่งนู่นสั่งนี่เหมือนเธอเป็นนักโทษ ที่บอกเข้าใจไหม แต่ปออยากซื้อของใช้ส่วนตัว บอกเสียงเบา บางอย่างมันเพิ่งจะหมด ครั้งล่าสุดที่ออกไปตลาดก็เมื่ออาทิตย์จะ2อาทิตย์ได้แล้ว อาชวินถอนหายใจเฮือกใหญ่ จ้องดวงตากลมโตที่จ้องกลับมาไม่หลบ ไอ้ตาใสๆแบบนี้ พอมันดื้อก็ไม่ฟังอะไรเหมือนกัน อยากจะบีบคอให้หักนัก อยากไปก็ไปบอกไอ้จ้อย เดี๋ยวสั่งมันไว้ อ้าว พี่จ้อยไม่ได้ไปด้วยกับพี่อาจเหรอคะ ปกติตัวติดกันจะตาย นายไปไหน ลูกน้องอยู่ที่นั่น จะถามเอาโล่หรือไง ถ้าไม่ไปกับมันก็ไม่ต้องไป รำคาญ ก็แค่ถาม ขี้หงุดหงิดจัง ชีวิตคู่ของเธอก็แบบนี้แหละ วันไหนไม่ได้ต่อปากต่อคำกัน สงสัยจะนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้ชักชินบ้างแล้ว บางคำก็ปล่อยผ่านหู บางคำก็เถียงกลับไปบ้าง สนุกดี ปวริศาสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อมีมือสอดเข้ามา ตามด้วยวงแขนโอบกอดรอบตัว เธอปล่อยตัวตามสบาย ไม่เก่งเหมือนครั้งแรกๆ ลมหายใจร้อนเผารถลินแถวต้นคอ ยังให้ความรู้สึกสยิวไม่เปลี่ยนแปลง พี่อาจ ปอขอจัดกระเป๋าก่อน ยังจัดไม่เรียบร้อยสักอย่าง เขาก็มาขัดกันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ